สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำ หมั่นโถวฟักทองกันนะคะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมมีส่วนผสมอยู่ สอง อย่างด้วยกันนะคะ ส่วนผสม แรกก็จะเป็นส่วนผสมของสปองค่ะ ส่วนผสมสปอง ใช้ แป้งสาลีนะคะ ตอนนี้ แป้งสาลี สามถ้วยตวงค่ะ เราร่อน เรียบร้อยแล้ว จำนวนสี่ครั้งนะคะ เพื่อให้แป้งแตกตัวค่ะ แล้วก็จะมี ยีสต์ ยีสต์อยู่หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวเราจะผสมกับ น้ำอุ่น เพื่อจะ มาผสมลงในแป้งนวดนะคะ เตรียมน้ำ เตรียมน้ำไว้ นวดแป้ง ครึ่งถ้วยตวงค่ะ ส่วนผสมที่สองจะเป็นส่วนผสมของโดนะคะ หรือแป้งสาลีค่ะ ก็จะมีแป้งสาลีอยู่หกถ้วยตวงนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องร่อนแป้งสาลีให้แตกตัวประมาณ สี่ครั้งค่ะ แล้วก็จะมี ผงฟูนะคะ ผงฟูสี่ช้อนโต๊ะค่ะ เราใช้ ไข่ขาวนะคะหนึ่งฟอง เนยขาวเศษสามส่วนสี่ถ้วยตวงค่ะ น้ำตาลทราย ครึ่งถ้วยตวง และมีน้ำสำหรับนวด สองช้อนโต๊ะนะคะ ใช้น้ำนวดแป้งเล็กน้อยค่ะ แล้วก็มีฟักทองค่ะ ฟักทองนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็เอามาขูด สามถ้วยตวงค่ะ นี่ก็เป็นส่วนผสม ทั้งสองอย่าง ส่วนผสม สปอง เราต้องทำก่อนนะคะ นี้เราก็มาลงมือทำ นวดแป้งส่วนผสมสปองเลยค่ะ แป้งร่อนจำนวนสี่ครั้ง เรียบร้อยแล้วเราก็ ใส่น้ำลงไป นะคะ นวดแป้ง กับน้ำจน แป้งจับกันเป็นก้อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ ผสมยีสต์ในน้ำอุ่น ลงไป นวด กับแป้งค่ะ เมื่อเรานวดแป้งส่วนผสมของสปอง จับกันเป็นก้อนแล้วนะคะเราก็ ใส่ยีสต์ลงไปค่ะ โดย ทำแป้งให้เป็นหลุมตรงกลางนะคะ ผสมยีสต์กับ น้ำอุ่นแล้วนะคะ เทยีสต์ลงไปตรงกลางหลุมแป้ง แล้วก็นวดค่ะ นวดแป้งกับยีสต์ให้เข้ากัน เมื่อ ยีสต์กับแป้งผสมกัน จนเป็นก้อนและเนื้อเนียนแล้วเราก็หมักทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ ครบเวลาหนึ่งชั่วโมงที่เราได้หมัก ส่วนผสมของสปองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาทำ ส่วนผสมของโดต่อกันเลยค่ะ ก็ ร่อนแป้งสาลีนะคะ จำนวนสี่ครั้งเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ ใส่น้ำตาลทราย ใส่น้ำตาลทรายลงไป แป้งที่ร่อนนี้เป็นแป้งผสมกับผงฟูนะคะ ร่อน พร้อมกันเลยค่ะจำนวนสี่ครั้ง ใส่เกลือครึ่งช้อนชา ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยนะคะ ผสมแป้งให้เข้ากัน ใส่ฟักทองลงไปเลยค่ะ ฟักทอง นึ่ง จะมีน้ำอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ใส่ น้ำเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ใส่ไข่ขาวลงไปค่ะ ทยอยใส่เนยลงไป ใส่เนยขาวลงไปนวดกับแป้ง ใส่ทีละน้อยละน้อยนะคะเนยขาว ตอนนี้เราก็ฉีกส่วนผสมของสปองลงไปผสม กับส่วนผสมของโดนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ส่วนผสมของแป้งหมั่นโถวฟักทองนะคะ เรียบร้อยแล้ว นวดจนเป็นเนื้อเนียน ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ครบกำหนดเวลา ยี่สิบ นาทีที่ หมักแป้งหมั่นโถวฟักทองแล้วนะคะ ก็ทำแล้วแต่ ปั้นเป็นก้อนตัดแบ่งเป็นก้อนๆขนาดตามต้องการนะคะ แล้วก็จะเป็นรูปทรงใดก็ตามชอบค่ะ เป็นสี่เหลี่ยม เป็น วงกลม ลูกกลมๆ วางกระดาษ ตั้ง ทิ้งไว้ให้ แป้ง อยู่ตัวนะคะ ประมาณ สิบห้านาทีค่ะ เสร็จแล้วช่วงนี้เราก็ไปตั้ง ลังถึงนึ่งนะคะ ให้น้ำเดือดพล่านแล้วเราก็ ใส่หมั่นโถวลงไปนึ่ง ใช้เวลาประมาณ สามสิบนาทีค่ะ หมั่นโถวก็จะสุกนุ่มฟู อร่อยค่ะ น้ำเดือดแล้วเราก็นำหมั่นโถวฟักทอง ลงใส่ลังถึงนึ่ง สามสิบนาทีนะคะ หมั่นโถวฟักทองก็จะสุกนุ่มฟูอร่อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หมั่นโถวฟักทองค่ะ ลูกใหญ่ฟูนุ่ม หอมอร่อยค่ะ